สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ มีคำถามหลังไมค์จากผู้บริหารฝ่ายขายนะ ถามผมว่า หน้าตารูปร่าง มีผลหรือไม่นะครับ กับการขายโดยเฉพาะกับลูกค้า พูดถึงเรื่องหน้าตานะครับ ต้องบอกว่า มีผลนะครับฟันธงให้นะ ทำไมถึงมีผลนะ ก็ต้องบอกเรียนอีกทีเรื่องของหน้าตามันเป็น ความประทับใจนะครับแรกพบสเปคอย่างเงี้ย ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้ว นะ อย่างถ้ามีสาวสวยเดินผ่านแล้วเป็นคนในสเปคคุณเนี่ย คือคุณต้องเหลียวไปมองอยู่แล้วครับ อันนี้ธรรมชาติของผู้ชายอะนะ หรือมีหนุ่มหน้าตาจะโอป้ามาเลยโอเคขาวหล่อตี๋อย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าตรงจริตของสุภาพสตรี นะครับ ส่วนใหญ่ ทีนี้ในเรื่องการค้าขายนะ โดยเฉพาะเซลล์ที่จะต้องแบบไปเจอลูกค้าเพศตรงข้ามนะ มีผลขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่ามี โดยเฉพาะเรื่องของ หน้าตาที่ดีอ่ะ ยอมรับว่าเคสช่วงแรกๆนะครับ ถ้ามีความขัดแย้งเนี่ย มันจะ ลดแรงปะทะได้เยอะ นึกภาพไหม อารมณ์เหมือนแบบ หน้าตาดีอ่ะ จากที่โอ้งานคุณมันห่วยมากเลย ส่งมอบไม่ได้เรื่องเลยคุณไม่แก้นะ อาจจะน้ำเสียงเปลี่ยน ถ้าเป็นเพศตรงข้ามนะครับ อย่าลืมนะ เช่นลูกค้าเป็นผู้ชายแล้วแบบเซลล์เราเป็นผู้หญิงแล้วแบบหน้าตาน่าเอ็นดูอะไรเงี้ย น้ำเสียงอาจจะแบบ เดี๋ยวรบกวนคุณแก้ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร แก้ไขได้ น้ำเสียงมันเปลี่ยน มีผลนะครับ ในเฉพาะวงการที่ มีลูกค้า แบบเพศเดียวกัน เยอะๆอ่ะ แล้วเซลล์เราอ่ะคือเป็นเพศที่ต่างกัน เช่นวงการวิศวกรรมผมเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นผู้ชายไง มีอำนาจตัดสินใจนู่นนี่นั่น เซลล์เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย เวลาเข้าไปคุยเข้าไปติดต่อสื่อสารนำเสนอเนี่ย คือถ้าเซลล์เราก็ ดูมีจริตนะ แล้วก็ดู first impression ใช้ได้นะครับ เป็นไปได้ว่าจะสร้างความประทับใจตั้งแต่ช่วงแรกๆให้กับทางลูกค้าได้นะครับ ในทางกลับกันนะ บางวงการก็คือเป็น ผู้หญิงเนี่ย เยอะนะครับ แล้วถ้าเซลล์เราเป็นผู้ชายเนี่ย ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเซลล์เรามีบุคลิกที่ดี หรือว่าการสื่อสารที่น่าประทับใจเนาะ หน้าตาดีด้วยอย่างเงี้ย ก็ยอมรับว่าเป็นงานด่านหน้านะครับ ที่ เรื่องหน้าตาบุคลิกมีผลนะครับ แล้วถ้าหน้าตาไม่ดีล่ะ อย่าเพิ่งเสียใจน้อยใจครับ หน้าตาไม่ดีก็รวยได้สำเร็จได้เป็น top sales ได้เยอะแยะนะครับ หน้าตาไม่ได้หล่อสวยอะไรมากเนี่ย ให้ใช้ความเป็นมืออาชีพนั่นแหละครับ แก่นแท้ต่อให้หน้าตาดี แต่ไม่มีไอ้เรื่องเนี้ย เจ๊งอยู่ดีก็คือความเป็นมืออาชีพนะ commitment ส่งงานได้แก้ไขงานไวอย่างเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้สำคัญกว่าหน้าตาอีก หน้าตาเนี่ยเอาตรงก็คือหากินได้แค่ช่วงแรกๆแหละ นะ และสุดท้ายสุดนะ ในการตัดสินใจซื้อขายเนี่ยแทบจะทุกอย่าง จบที่เรื่องผลประโยชน์นะครับ หน้าตาดีทำงานมืออาชีพ ก็แล้วเนาะครบแล้ว ตัดสินกันเนี่ยก็มาดูผลประโยชน์นะ ว่าผลประโยชน์ของใครวินกว่ากันนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ หวังว่าจะตอบคำถามให้กับท่านผู้บริหารที่สงสัยเรื่องหน้าตาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ